ทิ้งบอมอีกคันหนึ่งเลย Fortuner เกียร์ธรรมดา แต่เป็น 4 wheel รถอะไรมี 2 เกียร์ ก็ต้อง Fortuner คันนี้แล้ว ให้ราคาพิเศษนะครับ ต้อนรับปีใหม่ โปรโมชั่นของเราส่วนลดจุกๆ ไปเลย คันนี้ 289,000 บาท เกียร์ธรรมดาขับ 4 เกียร์ธรรมดาขับ 4 ใส่ล้อแม็กให้ 1 ชุด ภายในของเดิมนะครับ เบาะเดิม คอนโซลสวย ไม่แตกไม่ฉีกไม่ขาด รถรับประกันโครงสร้างหนักๆ ไม่มีนะครับ รายละเอียดเก็บสีต้องบอกว่ามีแน่นอนนะครับ รถหลายปีแล้วนะ แต่โครงสร้างหลักๆ คือไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนี่ครับด้านหลังเบาะ3แถว หัวน็อตสวยนะ ภายในก็ตามที่เห็นนะครับ เบาะเดิม คอนโซลเดิม แผงประตูเดิม ถ้าใครชอบไม่ผิดหวัง ผมบอกเลย ไม่ผิดหวังแน่นอน อันนี้จะเป็นฝาคาร์บอนมา ไม่ใช่ฝาเดิม แต่คันหน้ามีเดิมแน่นอนนะพลาสติกอยู่ ตัวหนังสืออยู่ ห้องเครื่องเดิมๆครับ 289,000 บาทราคานี้ทุบให้สุดๆแล้ว มาดูรถทดลองขับได้ หรือโทรมาหาผมครับ 0945965264 ได้เลยครับผม